เวอร์ปลาร้าครับเวอร์ปลาร้า น้ำลายแบบ โอ้โหพี่เป๊กทำได้ไงอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ สามสีรีวิววันนี้นะครับผมไม่ได้พาไปรีวิวร้านอาหารร้านไหนนะครับแต่ว่าเรามาอยู่กันที่นี่ครับนี่เลยด้านหลังเองตระกูลอ่านไม่ผิดครับนี่คือบ้านเองตระกูลบ้านของพี่เป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลนั่นเองนะครับวันนี้พี่เป๊กเขาชวนผมมากินยำที่บ้านไม่รู้จะยำรูปแบบไหนเหมือนกันนะครับยำสูตรพี่เป๊กเนี่ยแต่พี่เป๊กเขาการันตีเลยบอกว่ายำของเขาเนี่ยอร่อยเด็ดแน่นอนว่าแต่จะเด็ดเท่าคนยำอย่างพี่เป๊กหรือเปล่าเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันเลยครับ ของบ้านอยู่นู่นแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่เป๊กคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับอาม
บ โอ้ยเป็นเกียรติของข่าวสามสีอย่างยิ่งที่พี่เป๊กเปิดโอกาสให้มาเยือนไม่น่าจะเรียกว่าบ้านได้ครับน่าจะเรียกว่าคฤหาสน์คุณผู้ชม
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ใหญ่โตโออามากนะครับนี่เราเดินทางมาถึงน่าจะชั้นบนสุดไหมครับพี่เป๊ก
<laughs> ครับ
นี่คือชั้นบนสุดแล้วก็คุณดูสิมีครัวที่โอ้โหพร้อมแบบทำอาหารได้ตรงนี้เลย
ก็ทำอาหารเนี่ยต้องมีทุกชั้นครอบครัวพี่เป็นคนทำอาหารอยู่แล้วตั้งแต่คุณย่าคุณแม่คุณพ่อทำหมด
อืม ครับ ครับ
ก็เลยแบบซึมซับมา
อ่าวันนี้พี่เป๊กมาพร้อมกับเขาเรียกว่าอาณาจักรอาหารโกเป๊กครับคุณผู้ชมพี่เป๊กทำอะไรแบบเยอะแยะขนาดนี้ครับเนี่ย
เยอะเกินไปไหมเนี่ยพายสับปะรดซึ่งถ้าถ้าเกิดว่าใครเคยทานพายสับปะรดของไต้หวันก็คือแบบนั้นนะ
นี่นะฮะ ครับ อ่า
แต่ของเราเอามาพัฒนาให้มันเป็นไทยมากขึ้นใช้ของไทยอะไรต่ออะไรอันนี้เป็นชาไทย
ว้าว อ๋อชาไทย
ชาไทยก็คือเหมือนกับอันนี้มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคลอรี่ไขมันทรานส์คือทานแล้วไม่อ้วนอ่ะ
โอ้ ด้านนี้นี่ feel กับแก้มไหมครับพี่เป๊ก
feel กับแก้ม
feel กับแก้ม
มันจะมีสองรสครับมันจะมี
ครับ
hot and spicy
อ่า
spicy truffle อร่อยมากอันเนี้ย
ครับนอกจากนี้ยังมีโอ้ยครัวซอง
ครัวซองเป็นหนึ่งในขนมที่คุณพ่อเป็นคนทำ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของโก๋เป็กด้วยเหรอฮะ
ครับก็คือผมทำร่วมกับพี่หม่ำนั่นแหละ
อ่า
เขาก็เอาสูตรของยโสธรเข้ามาใช้เลยซึ่งซึ่งจริงๆดีมากอันนี้ขายดี
ครับ ที่เรามาวันนี้ผมมาตามแบบโซเชียลมันแรงมากพี่เป๊กใครๆก็แชร์กันไอเนี่ยเยอะมากนี่คือน้ำยำตามใจคุณผู้ชม
ล่าสุดล่าสุด
ตัวล่าสุดออกมาใหม่เลย
ใหม่สุดใหม่สุดเกิดปัญหา เรื่องยำตลอดเวลา
อืม
ความไม่นิ่งของรสชาติ
ครับ
เรื่องของมะนาวแพงเรื่องของอะไร
ฮะ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำน้ำยำที่มันเป็นสูตรสำเร็จที่มันเป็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 นเบสของน้ำยำได้ออกมา
อืม ครับ ฮะแต่ว่านี่ก็คือคิดมาให้แล้วล่ะว่าจริงๆใส่เข้าไปเท่านี้มันกลมกล่อมแล้ว
ใช่มันคือน้ำยำนะแต่จริงๆมันก็ทำได้หลายอย่าง
ครับเห็นบอกมีสโลแกนด้วยพี่เป๊ก
ยำอร่อยยำง่ายยำได้ทุกเมนู
มันทำได้ทุกอย่างขนาดนี้ทำไมพี่เป๊กเรียกมันว่าน้ำยำ
คือตอนแรกอ่ะเราตั้งใจทำเพื่อเพื่อมาเป็นน้ำยำจริงๆ
ครับ
แต่พอทำออกมาแล้วแล้วเรามา เทส
อ่า
อย่างอื่นอ่ะ ว่าเฮ้ย ถ้ามันไปรสชาติแบบนี้มันไปลาบได้ไหมไปน้ำตกได้ไหม
ครับ อืม
ทำส้มตำได้ไหม
ฮะ
ทำ ต้มยำได้ไหมยำถั่วพูมันทำได้
มันดันเข้าไปหมดเลยตกลงอร่อยจริงหรือเปล่าทำง่ายจริงไหม
อืม เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
พี่เป๊กจะทำให้ผมกินเลยใช่ไหม
อาร์มทำอาหารเป็นไหม
เป็นครับ
อ่ะเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวอาร์มทำ
อุ้ย เป็นผมมาเพื่อกินฝีมือพี่เป๊กนะฮะ
เดี๋ยวคนละยำ
อ่ะได้โอ้ยคนละยำ
ไม่เอานี่มันมันเขาเรียกว่าคอนเซปต์อยู่แล้ว
<laughs> คนละยำอ๋อ
คนละยำ
โอเคทำกันคนละยำคนละอย่าง
อืมคนลอลิงไง
โอเค ไม่ได้มีอะไรแบบว่าแฝง
ลอลิงลอลิง
โอเคครับงั้นไปทำยำคนละยำกับพี่เป๊กและผมกันครับ ครับผมและตอนนี้วัตถุดิบต่างๆก็พร้อมแล้วไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมจริงๆเราเคยทำช่วงครัวสามสีมาก่อนเวลาเราจะทำครัวทำอาหารแต่ละเมนูมันจะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่นี่มันวางน้อยมากนะพี่เป๊กนะ
จริงๆอ่ะอันนี้มันก็ดูเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการแบบขนาดเนี้ย
ครับ อ่า
มันก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้
เครื่องสมุนไพรผักเผือกต่างๆก็ตามใจชอบ
อ่าก็ตามใจชอบ
ฮะ
ก็น้ำยำตามใจ
นี่เดี๋ยว
อาจจะต้องแบบยำแล้วยังไม่ใส่ปลาร้า
ต้องลองรส origin ของเขาก่อน
ชิมอ่า origin ของน้ำยำก่อน
ไปเลยครับงั้นเราก็วิธีการทำยำก็คือมันต้องเริ่มจากแบบการปรุงน้ำยำนะพี่เป๊กนะ
ไปเลย พริกอ่ะเผ็ดแค่ไหนกินแค่นั้นนะ
อ่า
ที่เหลือยัดลงไปเลย
นี่ไงอ่ะไปเท่านี้นะฮะ
ไปเลย
นี่คือ หอมแดงนะฮะ
อืม
มีผักชีใบเลื่อยนะครับผักชีฝรั่งแล้วก็มะเขือเทศราชินีนะฮะเป็นเป็นการทำยำที่เฮ้ย
อ่ะกวาดลงไปเลย
อ๋อที่ใส่เลยนะฮะ
ใส่เลย
แซลมอนครับ
อืมแซลมอนหรือจะอะไรก็ได้นะครับ
อ่าแล้วแต่เลยน้ำยำ
แค่นี้ก็ประมาณสักอ่าสองสองช้อนโต๊ะ
อ่ะ
ก็ประมาณเอ่อหนึ่งอันเนี้ยครึ่ง
นี่เลย ครับ ซุย
ไปเทเลย
เอาไป เปรี้ยวได้ครับผมชอบ
คลุก
ผมชอบเปรี้ยวฮะอุ้ยหอมมากมีกลิ่นมะนาว
เวอร์เวอร์ละเวอร์เวอร์
จริงอันนี้ อันนี้จริงมันมีกลิ่นมะนาว
เอาก็มันมีดิมีมะนาวจริงอยู่ในนี้ด้วย
มันไม่เหมือนแบบน้ำยำแบบ ขายไงมันไม่มีกลิ่นมะนาวนะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยว
อืม
ใส่จานฮะใส่จาน
ชิมจากในนี้เลย
อย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
เอาแบบบ้านๆเลยดีกว่า
มาครับ อ่ามาครับ
อืม
แบบบ้านๆแต่บ้านพี่เป๊กนะคุณผู้ชม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ลองไม่มีปลาร้านะ
เสร็จมากไม่น่าจะถึงนาทีอะนะฮะ เอาเลยนะฮะ ไปไหมฮะ
ไปแล้ว เป็นไง
อืมอร่อยเฉยเลยว่ะ
อร่อยเฉยเลยอ่ะ
อร่อยเฉยอะเฮ้ยมันกลมกล่อมมากอะ
อ่ะลองแบบปลาร้าหน่อยไหม
เออเมื่อกี้พี่เป๊กบอกเลยว่าเดี๋ยวระวังเปรี้ยวไปเฮ้ยจริงมันนิดนึง แต่ผมว่าใส่นี่เข้าไปเบรกกันพอดี
อืม
อ่ะน้ำปลาร้าอือหือ
แต่จริงคนชอบเปรี้ยวก็แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็
ครับ อ่ะ เวอร์ปลาร้าครับเวอร์ปลาร้า น้ำลายแบบ โอ้โหพี่เป๊กทำได้ไงอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะ
เทเนื้อลงไปเลย
ไปเลย
กวาดพริกลงไปให้หมด
ไม่ต้องกะอะไรเลยอ่ะเป็นการทำอะไรที่แบบง่ายมากสะระแหน่ตะไคร้
อืม พริกนิดนิดนึงอย่างที่บอกกลิ่นพริกคั่วมันจะทำให้
ครับ
อะไรอร่อยขึ้น
หอมขึ้นนะฮะข้าวคั่วเนี่ยต้องระวังถ้าเกิดไปซื้อตามตลาดคุณผู้ชมเขาจะมีกลิ่นหืนนะต้องดูดีๆต้องเป็นข้าวคั่วที่ทำใหม่ อ่ะปริมาณเท่าเดิมไหมพี่เป๊ก
เท่าเดิม
นี่คือพล่าเนื้อครับ โอ้ยมันง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ย ไปแล้วนะ ได้แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้กินรสแบบจัดมากๆแล้วทำได้ทุกเมนูจริงๆเหมือนที่เขาว่ากันไว้จริงๆนะ
จัดมากแต่นี่ก็เผ็ดนะ อ่ะ
นี่เมนูเส้น
ลาบวุ้นเส้น
เมนูนี้พี่เป๊กโชว์เลยฮะ
พี่เหรอเหมือนเดิมแหละ
โชว์เลยฮะ ก็คือวิธีการเดียวกันมีอะไรใส่ใส่ลงไป
ใส่ไปให้หมด
อ่าวุ้นเส้นก็คือลวกมานะฮะ
อันนี้อาจจะต้องสองช้อนเต็มๆเพราะเป็นวุ้นเส้นนะ
อ๋อเป็นเส้น
อืม
อ่าเชิญครับ
โอเค
นี่ ลาบวุ้นเส้นครับลาบวุ้นเส้น มันสะใจนะพี่เนาะทำง่ายอร่อยทุกเมนูจริงๆแล้วเราจะหาซื้อได้ที่ไหนเห็นว่าโหมีขายเยอะมากออนลงออนไลน์ก็เต็มไปหมดใช่ไหมพี่เป๊ก
คือหลักๆเลยก็คือ ไลน์ แอด
ครับ
แล้วก็ Foodland ช่องทางออนไลน์ทุกๆอย่าง
ขึ้นให้เรียบร้อยคุณผู้ชมติดต่อไปซื้อกันได้เพราะนี่คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆมันเป็นสินค้าที่เป็นของคนไทยคิดคนไทยทำอยากให้คนทั่วโลกเขาได้กินเห็นว่ามี
ใช่
plan ที่จะดันไปสู่ต่างประเทศด้วยพี่เป๊ก
อยากจะให้แบบว่าเอ่อร้านอาหารของต่างประเทศเขาได้ใช้เพราะว่า
ครับ
มันค่อนข้างลำบากมากจะมาทำน้ำยำแล้วก็
ยากไปหมด
ยากหมดอะยากยาก
อืม อร่อยมากจริงๆนะครับอยากให้ได้ลองกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันมันพกไปไหนมันทำง่ายมากคุณจะไปแคมปิ้งคุณจะไปชายทะเลคือไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อของให้มันวุ่นวายพกตัวนี้ไปขวดเดียวจบเลยสามารถปาร์ตี้ได้แบบทั้งคืนเลยนะฮะ
เหมาะเลย
ทำอาหารต่างๆได้มากมายนะครับสำหรับน้ำยำตามใจของพี่เป๊กสัณณ์ชัยนะครับและตะขิดตะขวงใจเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าทุกครั้งที่รายการเราไปรีวิวตามร้านต่างๆก็จะมีป้ายนี้ใช่ไหมฮะสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยมอบให้ไม่รู้เหมือนกันพี่เป๊กผมมอบให้แล้วพี่เป๊กจะไปติดตรงไหนเอาว่าให้เป็นหน้าที่ของพี่เป๊กแล้วกันนะครับแต่สามสีรีวิวขอการันตีเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงๆครับมอบให้พี่เป๊กสัณณ์ชัยเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ แต่อย่างนี้ไหม
โอ้
<laughs> ขอบคุณนะครับ